ยามเย็นที่ E-FARM LAMPHUN เราก็พาแม่เฒ่ามานั่งเล่นสบายๆอยู่ข้างนอก เนี่ยครับแม่เฒ่าชอบกินกล้วย วันนี้ บอกอยากกินกล้วยน้ำว้าสุก นี่ทุกทีจะต้องขูดขูดขูดนะฮะ ขูดขูดแล้วก็เอาผสมกับโจ๊ก วันนี้เห็นกล้วยน้ำว้าสุกฉ่ำชี้เลยนะฮะชี้บอกว่าจะกิน ก็เลยปอกเปลือกให้นะ แกะเปลือกให้เสร็จเรียบร้อยแล้วยื่นให้รีบ จับคว้ามับเลย คว้ามับ นี่แล้วก็กินเองแบบนี้นะครับ หมดไปหนึ่งลูกแล้วนี่คือลูกที่สองนะฮะ นี่เราให้กินเต็มที่ นี่ฮะเพราะว่าช่วงเวลาที่จะกินเองแบบนี้มีน้อยมากนะฮะ อืม ทุกวันนี้แม่เฒ่าอยู่ได้แข็งแรงเพราะว่ากล้วยน้ำว้าสุกนะฮะ นี่ นี่ ชอบกินมากครับ สุขภาพร่างกายถึงโอเค นะครับ ชอบกินกล้วยน้ำว้าสุกมาก อย่างอื่นกินนิดเดียวนะครับแต่ว่ากล้วยน้ำว้าสุกนี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับ ทีละสองสามใบนี่ วันหนึ่งก็เป็นครึ่งหวีฮะ สี่ห้าใบ สี่ห้าลูกนะครับ นี่ วันนี้ดีใจมากเลยนะครับที่ขอกินเอง ถ้าขอกินเองแบบนี้เนี่ยจะกินได้เยอะนะครับอย่างน้อยก็สองลูก ค่อยๆแทะแทะเหมือนหนู <laughs> แทะไปกินไป พร้อมๆกับนมถั่วเหลือง อร่อยไหมจ๊ะ อร่อยไหมคะ <laughs> เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะสำลักเอา นี่ครับแม่เฒ่าของ E-FARM LAMPHUN แม่เฒ่ากินกล้วยไม่ใช่ลิงกินกล้วยนะจ๊ะ